วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยม ฟาร์มของพี่สุพจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่สุพจน์มีโปรแกรม พิเศษนะครับ ก็คือชวนมา ดูขั้นตอนการทำลาบ เมืองหรือว่าลาบของ อาจังหวัดน่านกันนะครับ
เราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมีรายได้ต่ำ อาศัย หากินกับธรรมชาติเป็นหลักใช่ไหม แม้แต่ไก่แม้แต่ไข่เนี่ยก็ค่อนข้างจะหากินยากนะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะความรู้กับการผลิต ได้น้อย จะได้กินของพวกนี้ทีหนึ่งเนี่ย แรกเริ่มก็คือประมาณว่ามีเทมีมีทำ
เดี๋ยวมันโยไปเรียกแล้ว ผมเอ็นไหนเอาแล้วตั้งไปแล้วไอ้
สร้างบ้านหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าแต่งงานแต่งงาน
สวนคือลูกยา คือเฮ็ดคือโซ่คือหน้า
หรืองานที่ต้องใช้คนช่วยกันเยอะๆลงแขกต่างๆเนี่ย เขาจะเลี้ยงด้วยลาบ
นี่ว่า
งานเทศกาลหลักๆก็อย่างสงกรานต์อย่าง อะไรอีกล่ะเทศกาลรื่นเริงทั้งหลายเนี่ย ทั้งงานมงคลก็คือแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบวช งานอาวะมงคลงานศพก็ยังมีเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงแขกที่หลังจาก เลิกงานมาเขาต้องช่วยกันเก็บเกี่ยวเก็บ ของต่างๆแล้วก็ทำลาบเลี้ยงกัน ของพวกนี้มันสดๆและกลิ่นหอม เครื่องลาบทางเหนือเนี่ยทางบ้านเราเนี่ยนะส่วนใหญ่ตัวหลักก็คือมะแข่น มะแข่นหรือมะแขว่นภาคกลางบ้านทางเหนือเขาเรียกมะแข่น
มาแคนเนี่ยแหละ
ตัวนี้จะทำให้เป็นเครื่องเทศที่มีรสรสรสฉุนแรงหอมแรง ตัดตัดตัดคาวได้ดีไง
ช่วงจะไม่ได้คิดงานอีกแล้ว
แล้วก็มีพวก กระเทียมพวกข่าพวกพริกแห้งพริกแห้งคั่วแล้วก็ หอมหัวไอ หอมแดง เป็นตัวหลักตัวชินลงหลังจากนั้นก็มีพวกเกลือพวกเครื่องปรุงรสเสริมเข้าไป
อันครับเรานี่จะเดินไปธุระนี่ครับมันจะเข็นทำไม
ตามความ ของเราทำก็คือเครื่องในเราเครื่องในทุกอย่างนี่เราต้มสุกหมดคือให้ใช้ความร้อนฆ่าให้ตายหมดใช่ไหมพยาธิจะไม่มีในในนั้น ลาบเนื้อสด เขตพื้นที่บ้านตาลชุมอำเภอเวียงสาเพราะเราต้องชี้จุดตรงนี้ว่าบางที่อาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบและความต้องการ เราลาบเรียบร้อยละเครื่องลาบพร้อมละ อันนี้คือน้ำเพี้ยที่ต้มสุกเรียบร้อยพยาธิตายหมดละ
เกิดเงินฟองเรียบร้อย
อ่าแล้วนี่เลือดสด แล้วนี่เครื่องในที่เราเตรียมไว้พร้อมที่จะลงหลังจากครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงการมิกเซอร์ด้วยการ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่อันนี้เครื่องลาบทั้งหมดที่เราตำไปเยอะๆ เอาเครื่องในใส่ได้ได้ อันนี้ความเชื่อนะที่ทำกันมานานเนี่ยถ้าเราใส่เลือดก่อนเนี่ย พอมันมันจะสดสีแดงเข้มพอเราใส่เพี้ยตามไปปุ๊บน้ำเพี้ยเนี่ยทำให้เลือดเป็นซีด เราก็เลยทดลองกันว่าเออเราใส่น้ำเพี้ยก่อน เพื่อว่า มันจะได้
อูมามิ
อูมามิ ทั้งความขมของเพี้ยหัวดีเอ่ย ผสมผสานกับไอ้เครื่องลาบทั้งหลายเนี่ยเนี่ยมันจะทำให้คนง่ายขึ้นมาและการกระจายตัวของเครื่องปรุงทั้งหลาย ได้เต็มที่ ทุกอย่างที่ใส่ได้หมดละเพิ่มกับผักใส่เข้าไป คนต่อให้มันเข้ากันเพื่อจะได้เป็นอูมามิ
ปรุงรสปรุงรส
เห็นไหม ตอนนี้อ่า เนี่ยเขาเรียกว่าลาบดิบเรายัง เราใส่เพียเรียบร้อยยังไม่ได้ยังขาดเลือดสด
เลยให้น้องใส่หลับเลย
เนี่ย ตอนนี้สีสันเริ่มสดใสน่าอันนี้ขึ้นมากเลยใช่ไหม ตอนนี้เราเรายังไม่ได้ชิมนะเรากะในเครื่องที่เราตำว่ามันน่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงทุกอย่างละ
ตัวหลับอ่ะ
โอ้โห
จับปาก
จับ
จับปากไปว่าจะไหนครับ
จับ
เขาดังละ
จับคือ
จับพอดี
เหมาะ
อร่อย
แต่ รสชาติกลมกล่อมความความเค็มเนี่ยจืดไปนิดนึงเล็กน้อยสำหรับว่าเดี๋ยวคนต้องการคนกินจืดคนกินเข้มแล้วให้เขาปรุงเอา พริกนี่โอเค
เติมเติมไปหลังได้
ทุกอย่างโอ้โหสุดยอด ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะมิกเซอร์ได้ดีขนาดนี้เลยนะเนี่ย
แน่
สุดยอด
สุดยอด คนที่มีลาภก็จะอารมณ์ดีอย่างพี่สุพจน์นี่แหละครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเมืองน่านด้วยกันนะครับ น่านเมืองเก่าที่มีชีวิต สวัสดีครับ